แอบสปอย Galaxy S22 Series 5G ก่อนเปิดตัววันที่ 9 นี้ เขาลือกันว่าไงบ้าง ไปดูกัน เรื่องที่ 1 Galaxy S22 Ultra จะมาพร้อมปากกา S Pen แล้วก็สามารถเก็บเข้าไปในตัวเครื่องได้อีกด้วยค่ะ และนี่จะเป็นการรวมร่างครั้งแรกนะคะ ระหว่าง Galaxy S Series เข้ากับ Galaxy Note Series ที่ทุกคนรอคอย พอมันรวมกันปุ๊บนะคะ ความสามารถของ S Pen เนี่ยจะเป็นยังไง จะดีขึ้นขนาดไหน แล้วจะสามารถเก็บเข้าไปในตัวเครื่องได้หรือเปล่า เพราะหลังจากที่เราใช้นะ Galaxy S21 Ultra หรือว่า Galaxy Z Fold 3 เองก็ตาม เราก็ต้องมาหานะคะที่เก็บปากกากันให้วุ่นวาย ครั้งนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาของเราได้ไหม แล้วจะดีหรือเปล่า วันที่ 9 น่าจะได้คำตอบกัน เรื่องที่ 2 ค่ะ เป็นเรื่องของกล้องค่ะ เขาบอกว่า Galaxy S22 Ultra จะกลับมาทวงบัลลังก์ของกล้องนะคะ ทั้งในเรื่องของการถ่ายภาพในเวลากลางคืน การถ่ายภาพแบบบุคคล และก็การถ่ายวิดีโอนั่นเองค่ะ เรารู้กันอยู่แล้วว่า S Series เนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นการพัฒนาการของกล้องนะคะ เยอะมากๆเลย และครั้งนี้นะคะ leaker ชื่อดังอย่าง iUniverse เนี่ยเรียกว่าทวีตนะ ในเรื่องของกล้องของ S22 Ultra เนี่ยกรี๊ดกราร์ดอยู่หลายวันมากๆนะคะ ตัวอุ้มเองก็รอคอยเช่นเดียวกันนะ แล้วก็คาดหวังมากๆนะคะ ว่าจะเป็นอย่างที่ข่าวลือออกมา ก็คือว่าเซ็นเซอร์นะคะมีขนาดใหญ่ขึ้น ซอฟต์แวร์เนี่ยมีการพัฒนาเรื่องของกล้องมากขึ้น AI เนี่ยฉลาดยิ่งขึ้น แต่ว่าจะถ่ายได้ดีแบบที่เราคาดไว้หรือเปล่า ลองรอดู เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของชิปเซ็ตนั่นเองค่ะ แอบได้ยินมาหนาหูมากๆนะ ว่าปีนี้ประเทศไทยอาจจะได้ใช้งานนะคะ ตัวที่เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะคะ ก็คงต้องรอการเปิดตัวในประเทศไทยอีกทีนึง ปกติแล้วนะคะ Galaxy S Series เนี่ยจะเปิดตัวออกมานะ แล้วก็ใช้ 2 ชิปเซตนะคะ ก็คือใช้เป็น Qualcomm Snapdragon และอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Exynos นั่นเอง ซึ่งในปีนี้เพิ่งเปิดตัว Exynos 2200 นะคะ ที่มาพร้อมกับ GPU ตัวใหม่สถาปัตยกรรมของทาง AMD เขานะคะ ส่วนตัวเองเนี่ยอยากลองทั้งคู่เลย แต่สิ่งที่อยากรู้ที่สุดนะคะ ก็คือในเรื่องของการประหยัดพลังงาน เรื่องของความร้อนนะคะ แล้วก็ performance ในการเล่นเกมต่างๆ รวมทั้งการปล่อย skill ต่างๆด้วย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวได้รีวิวแล้วจะเอามา test กัน เรื่องที่ 4 เป็นเรื่องของสีสันตัวเครื่องนะคะ ใครๆก็บ่นว่าอยากจะใช้ Galaxy S22 สีชมพูที่หลุดมาใช่ไหมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ อุ้มคิดว่าสีชมพูเนี่ยน่าจะอยู่ในตัวที่เป็นตัวเล็กอะที่เป็น S22 S22 Plus นะคะ ส่วนตัวใหญ่ที่เป็น S22 Ultra เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีสีหนึ่งที่หลุดออกมา ชื่อว่าสีเบอร์กันดี้นะคะ ก็จะออกเป็นแนวแบบ ชมพูเข้มๆ จนไปถึงสีแบบออกแบบแนวเบอร์กันดี้อะออกเป็นแดงๆนิดนึงนะคะ ส่วนตัวอุ้มเนี่ยไม่ชอบสีธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ถ้าซื้อเนี่ยก็คงซื้อสีพิเศษแน่นอน เดี๋ยวต้องมารอดูดีไซน์กันค่ะว่ามันจะออกมาเนี่ยถูกใจอุ้มขนาดไหน เรื่องที่ 5 เป็นเรื่องของชื่อรุ่นนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็เรียกชื่อรุ่นกันว่า S22 S22 Plus S22 Ultra ใช่ไหมก็คือเป็นชื่อเดิมนะคะ แต่ใครจะรู้ว่า ปากกาแท่งนี้อาจจะทำให้ซีรีส์นี้นะคะ กลายเป็น S22 Note S22 Ultra Note S22 Ultra Max Note บาบาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็มาลุ้นด้วยกันละกันสำหรับอุ้มเองเนี่ยก็อยากให้มันมีความเป็นโน้ตอะใส่ไปในชื่อนะ เพราะว่าส่วนตัวอุ้มเองเนี่ยอุ้มชอบซีรีส์โน้ตมากๆเลยแหละ เรื่องที่ 6 ข่าวนี้นะคะ ไม่ใช่ข่าวดีนะค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องของราคาแล้วก็วันวางจำหน่ายนั่นเองนะคะได้ยินมานะว่ามันมีการขาดแคลนเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ยทั่วโลกเลย ส่งผลกระทบนะต่อ Galaxy S22 Series เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของตัวเครื่องเนี่ยอาจจะขึ้นมาประมาณ 100 เหรียญหรือว่า 3,300 บาทประมาณนี้ต่อรุ่นนะคะทำให้ราคาสูงสุดเนี่ยก็คือตัวที่เป็น S22 Ultra ก็คือตัวที่เป็นสูงสุดเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 44,000 หรือ 45,000 อะไรแบบนี้เลย ไม่รู้นะว่าราคาไทยนะคะ ก็คือ Samsung Thailand เนี่ยจะทำราคาออกมาเนี่ยได้ดีขนาดไหน ซึ่งเราก็คาดหวังนะคะ ให้มันเนี่ยไม่สูงมากก็โอเคแล้วเนาะทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของวันวางจำหน่ายนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะ ทุกเจ้าเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของชิปเซ็ตขาดแคลนเนาะ เพราะฉะนั้นวันวางจำหน่ายเนี่ยถึงจะมีการเปิดตัวในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะได้เครื่องกันเป็นช่วงเดือนถัดไป หรือว่าอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้คือจากที่เขาลืมมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมีข่าวอะไรจริงๆ เดี๋ยวอุ้มจะมาอัปเดตกันอีกทีสุดท้ายนี้ไม่ใช่ข่าวลือค่ะ เพราะว่าทาง Samsung นะคะจะจัดงานเปิดตัว The Next Galaxy ขึ้นในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ เวลาไทยคือ 4 ทุ่มตรง คุณสามารถนะคะเข้าไปดูไลฟ์เนี่ยได้ที่ samsung.com หรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจ Samsung ก็ได้ และแอบขายของนิดนึงค่ะ คุณสามารถมาดูพากย์ไทยสดๆ พร้อมกับเมาส์นะคะ เมาส์ไปกับอุ้ม แล้วก็มีแขกรับเชิญค่ะ ก็คือพี่คิวเตมีนั่นเองนะคะ ก็สามารถเจอกับอุ้มกับพี่คิวเนี่ยได้ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 45 เป็นต้นไปค่ะ ตุ้มเองนะก็จะมีของแจกนะเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นน้ำจิ้มสนุกสนุกกันอาจจะแจกอั่งเปาเพิ่มเติมก็ได้นะสำหรับในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครนะคะที่รอคอย The Next Galaxy ไม่ว่ามันจะชื่ออะไรก็ตาม คุณเนี่ยจะได้รับเซอร์ไพรส์จากอุ้มอีกครั้งแน่นอนอ้าวแล้วเดี๋ยวไว้พบกันนะคะ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ เจอกันวันที่ 9 กุมภาพันธ์เวลา 3 ทุ่ม 45 นะจ๊ะ